เออเออแอบไว้อย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นกระเทยเราจะบอกลูกเราไม่ได้ว่าเราเป็นกระเทย อ้าวจะเป็นกระเทย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้มีตัวใหม่มาแล้วสดๆใหม่ๆร้อนๆๆๆๆเลยเป็นนักฆ่าใช่ไหมใช่เป็นนักฆ่านะคะเป็นเอ่อเนื้อเรื่องใช่ไหมเป็นพ่อของไลลา เป็นตัวใหม่ฉันก็ยังไม่ได้ดู skill อะไรนางเลยคือเข้ามาแล้วก็ซื้อเลยแล้วก็เล่นเลยจบให้มันจบที่บ้านยางปะ ก็ไปหนึ่งในเกมนั้นนะคะว่าเราจะแอบแมนได้ไหมครับผมไปเลยครับเริ่มเกมแล้วจ้ามาเราไปเลนไหนดีอะอ้าวฉันต้องไปเลนไหนอะเจ๊เรื่องมาสักทาง ฉันต้องไปไหนอะเจ๊หนูต้องไปทำอะไร เลนกลางเหรอแรงมากอีดอกแบบไม่แบบสับปะไม่เคยกลัวอยู่แล้วตัวใหม่นะจ๊ะบอกก่อนผมเท่ผมหล่อผมหล่ออุ้ยอุ้ยทำอะไรอะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอีดอกเห็นใจก็หน่อยดีเห็นใจก็หน่อยดีไม่เห็นใจหรอเดี๋ยวควักมาเลยต้องบอกก่อนว่าอีตัวนี้ฉันเล่นไปแล้วตาหนึ่งก็อัดอัดคลิปไปแล้วแหละอีตัวอีคลิปหนึ่งอะตอนเล่นล่าสุดแต่แบบคลิปนั้นไม่มีอะไรเลยอะอีดอกมีแต่ความงงแล้วก็งงแล้วก็เออเอาคลิปนี้ก็ได้ มาอีเวลอย่ามาเก่งให้มันมากฉันตัวใหม่ฉันตัวใหม่ฉันตัวใหม่ล่าสุดเลยยังไงล่ะ ล่าสุดล่าสุดที่นี้เวลานี้ตอนนี้ตอนนี้ฉันตัวจริงฉันตัวจริง ฉันตัวจริงไปแล้วจ้าเว้ยมี flicker ค่ะมาจ้ามาจ้าฉันเล่นเป็นละเอาจริงๆนะคิวเลนตัวเนี้ยคิวเลน Mobile Legends คิวเลนอีแดดอยู่ว่าอีดอกแล้ว ulti คืออะไรมูลาดอีดอกกลายเป็นมูเลน อุ้ยอุ้ยอีนางเงือกเวนอย่ามาเก่งมันมากค่ะผมตัวใหม่ครับผมหล่อไหมครับชอบผมไหมครับสาวๆอุ้ยแต่เราเป็นกระเทยอะดีเราคงไม่ชอบเธอหรอกนะไปละ ตอแหลเลนอื่นดีกว่าอุ้ยอุ้ยเฟย่าอีดอกแล้วไงทำไมทำไมเกมไม่ออกมาขายเป็นเงินขายเป็นเพชรทำไมเฮ้ย คนอยากเล่นเล่นไม่ได้เข้าใจไหมทำไมต้องขายเป็นเพชรด้วยเฟย่าดอกอย่าให้บ่นและอุ้ยเรียกสีละเราจะเป็นเป็นมูหลานละมามูหลานพร้อมแล้วแต่เล่นไม่เป็นนะคะลูกบอกก่อน ulti อะคือใช้แค่นี้แล้วก็พุ่งไปใช่ไหมแต่ใช้ไงให้มันถนัดอะคือ ซ่อนกลิ่นก่อนคงไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอกโอเค ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะใครอย่าอยู่อย่าเก่งให้มันมากอย่า อย่ามาอย่ามาหลบหลบดิจิตอลอ้าวอ้าวหลบจ้าวิวิดอกนางแป้งร่างแหวะ ฉันต้องไปกันบ้านฉันแล้วทุกคน แต่ว่าบาปนะทำไมไม่เป็น mage อ่ะอีตัวเนี้ย skill กระเทยมากดูดิ คือ สีนู้นสีนั้นส่งหมดเป็นกระเทยพอเลลาเป็นกระเทยเออเอ้ยเออ อีดอกเล่นอะไรอ่ะ เออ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 หลบจ้าวะหลบดิจิตอลดิจิตอลเลยดิจิตอล ไม่มีมานานแล้วเจ๊หนูไม่มีมานานแล้ว รอเล่นรอเล่นอ่ะรอเล่นรอเล่นรอเล่นรออ่ะรอเล่นรอเล่นจริงๆกลับบ้านละคือให้เกียรติกันบ้าง แล้วอีตัวปลอมอยู่ไหนอะไม่เห็นหน้านางเลยอะหายไปไหนแล้วตัวปลอมอ๋ออยู่เลนล่างแรงมาก เวลเจ็ดแล้วงงฉันยังห้าอยู่เลย ฉันคือตัวปลอมมาดิไม่ใช่เราคือตัวจริง ผมนี่แหละตัวจริง ทุกคนรอไม่หมดแล้วจ้ามึงตายแน่ค่ะมึงอะอย่ามาเก่งเอาโอเคได้ assist อยู่รถไปกลับบ้านแล้วกันเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรานี้ป่ะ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 แล้วก็จริงจริงไม่จริงไม่ยิงเงี้ยมันกันจริงไม่ได้กินไม่กินเงี้ยมันฟันไม่จิฟันไม่จิฟันฟัน ฟันไม่จิอุ้ยอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไหม้แล้วไหม้ ไม่ไหม้มันไม่ไหม้มันไม่ไหม้ สรุปไหม้ไหมไม่ไหม้โอเค ก่อนเถอะ เราต้องไปฆ่าอีนี่ก่อนเราเป็นตัวใหม่ก็จริงแต่อีตัวนี้ต้องใส่เพชรสื่อคือมันมากเกินไปแล้วแกจะมาราคาดีกว่าฉันไม่ได้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเฟย่ามีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่รอดมาเถอะมาเถอะหล่อนนะอย่ามาเก่งให้มันมากหลบจ้ะหลบจ้ะอย่ามาอย่าโอ้โหเจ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 หนูไปแล้วหนูไปแล้วอู้แหละ เออเก่งจริงแหละตัวอุ้ยวับด้วยดอก คิวเลนเกิดแล้วครับผมคิวเลนมาแล้วมาไปต่อแหละดีกว่าปะเราต้องทำยังไงดีเพื่อให้ผู้ชายภูมิใจในตัวเราอะคือตอนนี้ตัวเดียวที่เราสู้ได้คืออีดอกนี่เพราะฉะนั้น แกงค่ะบูลลี่จี้บูลลี่จี้จี้อีมิมิบูลลี่บูอ้าวอะเออบูลลี่จี้มิจิเลยตายเลยดิงงเหมือนกันจริงๆเล่นอะไรอยู่แต่ก็ฆ่าได้อยู่ปะเออ อุ้ยอุ้ยตัวจริงมาแล้วเราก็ต้องกลับบ้านกลัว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 อุ้ยอีดอกนางเอาเต่าอะแรงมากทุกคนลมตัว เอาเลยเอาเลยลุมมันเลยลุมมันเลยฉันตัวจริงจ้า เกมนี้มีตัวใหม่ได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือฉันอุ้ยเราได้เต่าด้วยแสดงว่าตอนนี้เราชนะอะดิเดี๋ยวให้ดูน็อกดูดวงก่อนอืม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 ดูน็อกบอกว่าได้แน่นอนอุ้ยเห็นปะ ไม่เห็นอุ้ยอุ้ยเจ๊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 หนูเข้าเลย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 เจ๊หนูเข้าเลยหนูเข้าหนูเข้าอูเจ๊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 หนูขอบัฟโอเคเดี๋ยวแยกบัฟเลยจบจบซ้ำๆอุ้ยอุ้ยเออเออเจ็บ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 อีดอกเวลไม่ตายอ่ะแรงมาก อีคาริต้าดอกทองอุ้ยนางเงือกเวนนางเงือกเวนอีเวนดอกทองคิดว่าสวยหรอไม่สวยจ้าฉันสวยกว่าแล้ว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 จุกเลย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 เออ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  ฟันมิจิอุ้ยตัวจริงมาแล้วอีดอกตัวจริงมาแล้วตัวจริงตัวเออ ไปแล้วครับผมซิกแซกผมซิกแซกผมแสดงว่าเราก็ใช้เพลงนั้นได้ดีเพลงนั้นอะ เพลงอะไรวะสักอย่างหนึ่งเออของคิวเลนนะเออเออนั่นแหละลืมไปละ มาเราเป็นคิวเลนเห็นปะอีดอกทุกเกมมีคิวเลนเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นคิวเลนได้ หลอดคงไม่มีใครมาหรอกมั้ง ได้บ้านด้วยหลอดหรือว่าอุ้ยพ่อมาพ่อมา กลัวเจ๊เรากลับบ้านดีไหมอะไปเรากลับบ้านเรากัน อุ้ยเข้ากันโว้ยดอกทีมเดียวกันอะ เรานัดกันมาเหรอไม่ได้นัดนะบอกก่อน แต่ก็นัดกันอยู่ขอขอบคุณอุ้ยไม่ได้ลืมไปเราเป็นนักฆ่าโอเคเราต้องดักฆ่าเราจะออกจงแจ้งไม่ได้เราเป็นนักฆ่านะเออเออเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยเอาดิเจ็บเลยเอาดิขอว่าตายเลยทำอะไรไปคะมึงอะใช้แค่เพชรฉันใช้เงินจ้าเงินมีราคาดีกว่ามันมันมันทองวับเก่งอุ้ยอีนังอะเวนยามาเก่งค่ะช่วยเพื่อนหล่อ ในเวลาล้างแค้นกินน้ำบ่าเฮ้ยพรุ่งนี้อยู่มีไหมนานไงมีคนอยู่มีคนอยู่จริงๆด้วยฉันทำอยู่ฉัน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 เต็มที่แล้วทุกคนฉันเต็มที่แล้วฉันเต็มที่แล้วฉันเต็มที่แล้ว ลืมไปเลยเพลินเกินนี่ดอกสนุกไปละลืมเลยว่าต้องไปตามหาลูก <laughs> ไม่ต้องหาละดูดิดูดิน่าอีทมากแต่ละคนอะทุกคนเห็นปะเห็นต้องเห็นนะต้องเห็นเหมือนฉันโอเคปะเราไปล่ากันไม่เอาไม่แพ้แพ้ทำไม ฉันต้องหาลูกฉันให้ได้ก่อนจะบอกเรื่องสำคัญกับลูกว่าฉันเป็นกระเทยลูกจะได้โอเคว่าอีเลลามันจะรับได้ว่าฉันเป็นกระเทยอะอีดอกนี่ทำอะไรบอกมาลูกจะอยู่ไหนอ้าวใครไปแล้วอะงง เฮ้ยฉันเล่นเป็นแล้วอะอุ้ยวิวัฒนาการโว้คีบก่อนช่ำคีบช่ำอุ้ยพ่อมาพ่อมาพ่อมาไปแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านหยุดเอาเลยโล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 หยุดเอาเลย โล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 กลัวเลยดิกลัวเลยดิตอนกินก่อนนี่แหละคอมโบคอมจอยสวยปะสวยปะแกอยู่นั่นอยู่อะสวยไหมสวยเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมันเลยมันเลยมันเลยมาทำไม งงแค่ว่าจะจะได้บ้านปะคือเราหนีง่ายอยู่แล้วอะโอเค ได้แน่นอนเราจุกเป็นเราจุกเป็น อุ้ยไปแล้วไปแล้วตัวใครตัวมันแล้วก่อนอุ้ยไม่ตัวใครตัวมันดีขอร้านหน่อยเราร้านยูโรอาอีกแล้วอีดอก ตายสี่ดีหรอแรงมากก็เหลือใครอีกคนหนึ่งวะ ใครวะอ๋อ ไคต้าไม่กลัวหรอกมาอุ้ยเจ๊หนู บ้านจะตีตาย เออทำอะไรลูกอุ้ยฉันทำอะไรเออกูทำอะไรตัวเนี้ยกูทำอะไรอะ งงฉันไม่อยากกลับบ้านเลยฉันอยากอยู่ต่ออะหนูขออยู่ต่อได้ไหมไม่อยู่ต่อแล้วแปลว่าใครตัวมัน อู้ช่ำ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 ดอก ช่ำเลยอ่ะ เล่นด้วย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 อ่าอุ้ยหวานอยู่นะก็ได้ค่าปะ มาแม่มาละแม่มาละแซกเออเป็นไงล่ะเทพไม่เอาไม่แพ้แพ้ทำไมจะแพ้ทำไมเสียหน้าเขาอุ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยอุ้ยดอกนั้นแทงช่ำเลยอ่ะเพื่อนเรามันลดว่ะอุ้ยน่าอีดมากอีดอก อีดอกอีกละอะไรก็อีดอกอีดอกไปหมด อุ้ยมีรอยเท้ามีรอยมีรอยมีรอยดอกทองดอกทองอย่ามาเก่ง ฉันตัวจริงบอกแล้วอุ้ยเลือดเหลือน้อยด้วยอีดอกเนี้ย อะไรก็อีดอกอะไรก็อีดอกอะไรก็อีดอกมันอูอุ้ยแรงมาก อู้อู้อู้อุ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเจ๊หนูเล่นด้วยดีเล่นด้วยเล่นด้วยใครก็ได้ให้หนูเล่นหน่อยหนูอยากฆ่าหนูหนูหนูลูกหนูลูกมาทำไมแค่นี้ไม่กลัวผีหรอตายไปเลยอุ้ยทำไมฉันเก่งจังอะ หรือว่าเราจะไม่เป็นกระเทยแล้วอะเราจะเป็นชายแท้ไหมอะคือเราเก่งเกินไปอะเว้ยเจ๊เจ๊เจ๊จุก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 ตามไม่ทันดิ เว้ยตามไม่ทัน อุ้ยฉันอยากได้ไม่แตดอะ เว้ยเลยอุ้ยฉันฆ่าได้อีกแล้วอะแรงมาก คือเราลดเกินไปอะตอนเนี้ย ไม่เป็นราคากระเทยฉันจะเลิกเป็นกระเทยแล้วฉันจะเลิกเป็นกระเทยแล้วหนูอยากไม่เป็นกระเทยหนูไม่เป็นกระเทย อ่ะอีดอกนางเงือก พ่อมาพ่อมาอันตีไปก่อนวางไว้ โอเคโอ้เราหลอมไปหมดแล้วออกมาสิเข้าไปอยู่ข้างในข้างนอกก็ตายเหมือนเดิมพวกแกน่ะ อู้เจ็บเจ็บเจ็บ หรือว่าเราจะแอคปะแอคซาวแอคซาว แอคยังไงดีอะแอคเลยแอคเลยแอคเลย action action อุ้ยอุ้ยอยากเล่นด้วยอะใจหนูอยากเล่นด้วยอย่าเพิ่งจบได้ไหมอะขอค่าสักสิบห้าก่อนได้ไหมเลขสวยๆอะเลขสวยอะ มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออเออได้โดยรถอีกคิวนึงอีกคิวนึงเจ๊อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าตีหนูอย่าตีขอก้อนเร็วๆขอก่อนขอก่อน เร็ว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 เออไม่ได้อ่ะอีดอกแล้วก็ตายด้วยนะ โอ้เศร้าละใจเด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 มเดเดเดมเดเดเดมฉันคือประธานบริษัท เกี่ยวอะไรไม่รู้พูดไปก่อน ชนะแล้ววายอันนี้บอกก่อนนะคะเป็นการเล่นครั้งที่สองคือลดเลยครั้งที่สองลดเลยแต่ตาทีแล้วอุบาทมาก อุ้ยไม่ได้ เอ็ม เค ได้ไงอ่ะแรงมากฉันควรได้ปะแรงมากพี่น็อตอยากได้บ้างอ่ะคือเปิดสักราชใหม่อ่ะใช้แท้ใหม่อ่ะ คือจะเลิกเป็นกระเทยแล้วก็ยังไม่ให้จบสวยๆแรงมากดอก ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการเล่นพ่อไลลาที่แอปแมนแต่จริงๆแล้วเป็นกระเทยถือว่าสนุกดีนะแกมันจุกมันอ่ะมันเลิศอ่ะคือใครชอบจุกชอบหนีผีคือตัวนี้เหมาะเลยถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ชอบกดไลค์ใส่กดแชร์ไม่ใส่ไม่แคร์ไม่แคร์สกินแคร์ไซดีอุ๊ยหล่อจังเลยว้ายเสียวมากบ๊ายบายจ้า